ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ขอเสียงเมียใหม่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย มันได้อยู่บ่ใหญ่ ไหนใครเคยเจอตัวจริงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้ว โอ้ ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตอนที่เจอกันครั้งก่อนอาจจะไม่เหมือนครั้งนี้นะครับ เพราะครั้งนี้โสดครับ แม่นบ่ใหญ่ อย่าตดใส่กันเด้อมาแหย่ครับแถมมือนี้ มือนี้ต้องขอบคุณทางวัดโพธิ์แจ้เด้อครับผมกับนมัสการพระคุณท่านพระคุณเจ้า พร้อมคณะทีมงานนะครับผมที่นำทีมงานโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาสั่งความมวลความเสื่อนแดนเซอร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รอบ่แม่ ไว้มันก็รอไปตั้งหัวหน้าค่ายนี่ล่ะ โอ้ยข้าเจ้ามีแดนเซอร์ยิ่งข่อยบ่ได้บ้านรับบ้านได้รับสมัครเด้ มันสิไปคือข้าเจ้าเพราะว่าลำพังแล้วห้องกับบ่มีหยังโซ่แม่เราจากผู้ไส้ นะครับผมนี่มือนี่คอนเซ็ปต์เฮานอกจากอหย่างพี่น้องบ่ได้ใส่สุดเต้นเด้ หันหลังมากันนะล่ะหันหลังมากันนะหันหลังมากันนะ หันหลังกันนะหันหลังกันนะ ตุ้มไหลบ่สิวไหลบ่ อุปา เลือกเบอร์ไหนครับดื่มละ250 บาท 250 บาทพบริการท่านถึงบ้านเลยนะฮะ จนว่าฟ้าเหลียงฟ้าโยนเลยนะ ขอเบิ้งลีลาพอขั้วแน่ เร็วๆนี่สิเปิดฟินขับฝากพี่น้องน้ำแน่สาขาขอนแก่นฟินขับเด้อผู้ใดมักหนุ่มรอหนุ่มบริการดีไปขอนแก่นได้เอื่อยเด้อ เอาจังซี่ขอเบิ้งลีลาพอขั้วตัวเกี่ยวมิวสิกแน่แต่ต้องตีแบบซาซาเด้อจานเด้อขอซาซาก่อน แบบเอวหวานหวานเอวหวานหวาน มา เดี๋ยว ผู้นี้นี่เป็นพ่อค้าขายหมูมาแต่ก่อนดิ บ้านแล้วเวลาพ่อค้าขายหมูเนี่ยเขาสิถอดเสื้อปาดเขียงหมู บ่อายจักเทียเวลาถอดเสื้อขอนมัสการพระคุณท่านนอนหลับแล้วอย่าเพิ่งว่าให้ลูกให้หลานนะ สาธุ เอาจังซี่ลาปลดก่อนหันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป เอาเลย อาจารย์พร้อมดนตรีขอดนตรีก่อน ขอดนตรีเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วหันหน้าเลยนะ มาเบิงคักแท้ แต่ข่อยห้องแทบตายห้องแหกปากกากากกับเบิงป่านนี้ อันเนี้ยให้ตั้งใจเบิงกับบ่เบิง เบิงเสร็จแล้วอย่าลืมเอาเงินไปหยอดตู้บริจาคเด้อ มื้อนี้เฮาบาปแล้วเฮานอกใจผัวหนึ่งครั้งแล้ว เฮาไปคิดลึกคิดไกลบ่ได้เด้มันอายุ20ต้นๆหนึ่ง ปล่อยเขาได้ไปเกิดไปค้าแน่ทอน เอามื้อนี้เพิ่นบ่ขายเหล้าบ่โอ้อยู่ในวัดเด้อห้ามดื่มแอลกอฮอล์เด้อคอนเสิร์ตเฮามื้อนี้เฮาถือศีลห้างดดื่มแอลกอฮอล์ในวัดนะครับเมาแล้วไม่ขับมื้อนี้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันครับพี่น้องเอาจังซี่มาฮอดป่านนี้แล้วเอาของมาแจกพี่น้องน้ำแนวของขวัญจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นอกจากมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วไปช้อปปิ้งมาจากโรบินสันพุ่นเด้ อันนี้จากของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปทุกงานชูมือนี่เอาของไปต้อนพี่น้องน้ำ เทศกาลแห่งความรักนะครับผมเอาไปไกลก่อน อันนี้มันหนักเด้อระวังเด้อมันหนักเด้อสิย้อนไกลๆเรื่อยเด้อ มันหนักแหมอย่ามันเจ็บแหม ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เนื่องจาก 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์จะมาถึงแล้ว ผมบ่มีเมียให้มอบของขวัญผมก็มอบ FC นี่ละ เงินเอ้า ให้ไปขึ้นเดี๋ยวบัดนี้ ขอบพระคุณนะครับผมดีใจหลายได้ใหญ่เด้อปัดคือหนักแต่อย่างแน่นี่ หมูทอดเด้ขอบพระคุณนะครับเอารับไปให้แน่ ขอบพระคุณครับผม หน้าเวทีเหนื่อยหรือยัง